เจสันยังเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ทำเอาหลายๆคนเกิดความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อนักแสดงหนุ่มเจสันยังได้ลบภาพพรีเวดดิ้งออกไปจากอินสตาแกรมจนเกลี้ยง ที่ก่อนหน้านี้เจสันยังยังเคยประกาศเลื่อนพิธีวิวาห์วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 64 ที่ผ่านมา ตกเป็นประเด็นใหญ่โตสำหรับนักแสดงหนุ่มชื่อดังเจสันยัง หลังจากที่เขาได้ลบภาพพรีเวดดิ้งเกลี้ยง IG ที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อช่วงต้นปี 2564 และงานแต่งจะเกิดขึ้นวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 ที่จะถึงนี้ แน่นอนค่ะว่าต้องเกิดความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์หรือไม่ ล่าสุดเจสันยังได้เคลื่อนไหวร่ายยาวผ่าน IG ที่มีใจความว่า ผมก็แค่คนธรรมดาไม่ได้หิวแสงไม่ได้ทำผิดกฎหมายไม่ได้ทำชั่ว ศีลห้าครบ ไม่ต้องมาสงสารหรือสงสัยผมไม่แคร์ถ้าจะแบนผมไม่กลัวครับ ผมขายฝีมือ ไม่ขายข่าวสร้างกระแส พวกคุณต้องให้เกียรติบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ผม อย่าพาดพิงไม่ว่าใครก็ตามบุคคลที่3เขาต้องมาเสียหายเพราะเป็นข่าว ทั้งๆที่เขาอยู่เฉยๆอย่างสงบ ใจตรงกันนะครับ อย่าเล่นข่าวเอาสนุก เซ็นเซอร์ก็ได้ ทำสิครับ พอเถอะครับ จะเล่นผมก็เล่นคนเดียว ผมแข็งแรงพอจบนะ ขอบคุณนักข่าวและสำนักข่าวที่มีจรรยาบรรณนะครับ นอกจากนี้สตอรี่มีการโพสต์ผ่านสตอรี่ด้วยว่าไม่ใช่ IG ดารา แค่ IG คนธรรมดาคนหนึ่งท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก